โอ้ อันตรายเว้ย ฝนตก
สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคน นี่มาอยู่กับเฮาอีกเนาะ XPS Channel มื้อนี้ก็พาทุกคนเนาะขี่รถจากเซกองลงสาละวัน นี่น้ำในหนทางก็หูหูชุบบ่ท่วมหลายทุกคน ขอนไม้ขอนตอกเด้อ ผู้ใดสิมาให้ระมัดระวังเด้อ ห้ามขี่ไวเด้อ นี่ฝนจะตกเลยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้ยินการแจ้งการมาว่า มันจะตกอีกประมาณหลายมื้อเติบแหละ บางทีอาจจะท่วม
อาจจะมีน้ำท่วมแฮง
อาจจะมีน้ำท่วมแบบที่ว่าขั้นสูงสุดส่ำปี 2009 พุ้นแหละ ก็ว่าเป็นไปได้ ทุกคนเบิ่งนี่ทางข้างเนาะ นี่คือเฮาบ่ได้ถ่ายที่ผ่านมาซื่อเด้นี่ ถ้าเฮาถ่ายที่ผ่านมาเบื้องนั้นน่ะ โอ้ แฮงอันตรายทุกคน เดี๋ยวขากลับเฮาสิถ่ายเบิ่งเด้อ นี่ขาเฮาลงมาเนาะ ค่อยๆ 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 โอ้ อันตรายเลยนี่ มีแต่เปลือกไม้เปลือกตอก
โอ้ น้ำมันสาดนะ
น้ำมันสาดขึ้นมาทุกคน เบิ่งเอาหนทาง
ทางกันเพเบิดมันเห็น
ผู้ ตัวนี้เป็นมื้อคืนนี่เนาะ มื้อคืนนี่น้ำมันไหลเห็นบ่ หญ้าแถวนี้หลอเบิดมันเห็น โอ้ ถนนหนทาง เทื่อมื้อคืนนี่น้ำแห้งอีหลีนี่เนาะ
แม่นๆ
โอ้ หมอกทางหน้าอีกทุกคน การขี่ยานพาหนะเนาะ ต้องไต่ไฟนำเด้อทุกคนเด้อ โอ้ ผู้ข้านี่ก็อื้อคือกันนี่ บ่เห็นบ่ได้ยินหยังเลย โอ้ย ถือว่าโคตรแฮงเลยน้ำนี่
อันตราย อันตราย
อันตรายที่สุด ตอนนี้ก็สวกกำลังสิลงคอย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายเบิ่งทางหน้าอีก คันว่ามีน้ำท่วมมันจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ นี่เห็นบ่ทุกคน น้ำต้นนี้ยังไปทุกที่ทุกทาง นี่คือต้นนี้ก็หล่นออกมาทางเลยนี่ โอ้ ขอนไม้ขอนตอก
เฮ้เบิด
ตาย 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 ขี้หิน จะเก่งมาแต่ไสทุกคนเลย โอ้ โถ
อันตรายเด้อ เส้นทางนี้
อยากหนักหน่วงเลยนี่ โอ้ วันนี้รถเขายังขึ้นมาอยู่ ทุกคน เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ่อนทางเปื้อนๆ อีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวถ่ายเบิ่งไป จัดหนักจัดเต็มของแฮงอีหลีทุกคน
ทางแถวนี้โอเค
พูด แถวนี้น้ำบ่ท่วมเนาะทุกคนเนาะ แต่ฝนก็ตกคือกัน แต่ว่าตกบ่แฮงเท่าอยู่ทางเบื้องท่าแตงเนาะ
แม่น ท่าแตงแฮง
เบื้องท่าแตงตกแฮงอีหลีเด้ โถ
เป็นสาละวันน่าจะค่อย น่าจะเบาลง มันมาเป็นท่าแตง
เคียงโขง เคียงโขง เคียงตังแล ค่อยๆ ค่อยๆ โอ้ รถมาทางหน้า ขี้หินทุกคนเอ้ย น้ำมันจะขึ้นมาหนทางเด้ ถ้าว่าตกอีกนี่แน่นอน รถน้ำนี่ท่วมแน่นอน มีแต่เกียมย้ายเครื่องย้ายของเท่านั้น พออยู่ใกล้แถวนี้ ໂອ້
นี่ใหม่
ໄມ້ສັກ ນ້ຳຊິພັດໄປເບິດແລ້ວທຸກຄົນ. ໂອ້ ຂ້າງໃນເຂົາປ້ຳຊຸໄໝ ໂອ້ ຢູ່ໃນບໍ່? ໂອ້ ເຂົາປ້ຳແລ້ວຈຶ່ງເຫັນວ່າໄມ້ໃຫຍ່ເນາະ.
ເອົ້າ ແນ່ນອນ.
ໄມ້ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີເວີຍ. ໂອ້ ນີ້ ບັກໃຫຍ່ໆ ເອີຍ ບໍ່ ມັນຢູ່ຫັ້ນແຕ່ໃດ.
ໂອ້ ຄອນໃຫຍ່
ໃຫຍ່ ເອົ້າ ໂອ້ຍ ໄມ້ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ສວນມຶງວ່າເທົ່າໃດເຮັກຕານີ້? ສວນນີ້ 25 ເຮັກຕາ 24 ເຮັກຕາ ມຶງຄິດເອົາ. ເຂົາປູກມີແຕ່ໄມ້ສັກອີກ ບໍ່ມີຫຍັງ ທາງກອງແກ່ໂຄດງາມເລີຍ. ແກ່ນໃຫຍ່ອີ່ຫຼີເນາະ ໄມ້ເນາະ. ໃຜໄດ້ຖືວ່າໂອເຄແລ້ວນະທຸກຄົນ.
ຫຼາຍປີແຮງ.
ໄມ້ 30 ປາຍປີຂຶ້ນ. ໃຕ້ໄຟຕ່ຳຕິ
ຕ່ຳເລີຍ.
ມັນເຍືອງຕາເຮົາສູງ.
ຕ່ຳເລີຍ.
ນີ້ຕ່ຳ. ລະວັງຄ້ອນ ລະວັງຄ້ອນທຸກຄົນ. ໂອ້ ໂອ້ ນ້ຳໃນຄອງຖືວ່າໄຫຼແຮງອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ຄ່ອຍໆເດີ ຮອດໄດ້ນີ້. ໂອ້ໂຫ ຫຸ້ມຫອມ ຫຸ້ມຫອມເລີຍ. ເສຍດາຍແຕ່ລົງໄປຖ່າຍບໍ່ໄດ້ ຝົນມັນຕົກແຮງອີ່ຫຼີ. ນີ້ແຫຼະສະພາບການບ້ານເມືອງເຮົາ ດຽວນີ້ກໍຈະເປັນແນວນີ້ແຫຼະ. ຖືວ່າຫຼາຍພາກກໍຊິເຈີບັນຫາຢູ່ດອກ. ນີ້ ໂອ້ ຜີຖ້ວມເບິດເລີຍເດ້ນີ້.
ໄປໄດ້ບໍ່?
ກຽມໄວ້ນີ້ ກຽມຊິໃຫຍ່ ອັນນັ້ນໄດ້ ຄົວເຮືອນໄດ້ນີ້. ໂອ້ ເປັນຫຍັງລົດຄືຕິດ?
ຖ້ວມ ນ້ຳຖ້ວມ.
ໂອ້ ນ້ຳຖ້ວມທຸກຄົນ ມາໂທ້ ຕາຍ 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 ເປັນໄດນີ້ ຕາຍໂລດ. ກຽມຊິຖ້ວມແລ້ວ ຄັນແນວນີ້ກຽມຊິຖ້ວມແລ້ວ. ໂອ້
ເອົາ ຄົນເກັບຂອງ
ເອົ້າ ຄົນເຂົາເກັບຍ້າຍເຄື່ອງຍ້າຍຂອງອອກນີ້ທຸກຄົນ. ນີ້ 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 ເຄື່ອງເຮົານີ້ຢູ່ນີ້ ນີ້
ອັນໃດ?
ນີ້ແຫຼະ.
ອັນນີ້ບໍ່?
ນີ້
ແດງໆນີ້ບໍ່?
ຫານ້ຳເປັບຊີ. ໂອ້
ເອົ້າ ໄປໄດ້ຢູ່ບໍ່ນີ້?
ນ້ຳຖ້ວມແຮງເລີຍທຸກຄົນເດີ. ໄປ ດຽວພາລົງໄປຍ່າງເບິ່ງກ່ອນ. ກັນນ້ຳຢູ່ທີ່ໂທລະສັບນີ້ ຊ້ຳຖ່າຍຊ້ຳນີ້ໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ກັນນ້ຳເລີຍ.
ກັນ ກັນ. ເຮີ້ຍ ເຂົາຍ້າຍໜີເບິດເລີຍເວີຍ ສວຍ.
ໂທຫາຕິລະ.
ໂທຫາໃຜລະ ບໍ່ມີເບີໂທນີ້.
ອ້າວ ໃຜບອກມາເອົາ?
ເຈົ້າກ່ອນ ເຈົ້າກ່ອນ. ໂອ້ ຕາຍແລ້ວ ນ້ຳຖ້ວມເບິດແລ້ວເດ້ນີ້. ເອົາ ຖື ຖື ແປັບໜຶ່ງ ລົງໄປເອົາເຄື່ອງກ່ອນ. ຕາຍແລ້ວ ຕາຍແລ້ວ ນ້ຳຖ້ວມ ນ້ຳຖ້ວມ.
ໂອ້ຍ ສະພາບການບ້ານເມືອງບ້ານເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳຖ້ວມ. ອັນນີ້ກໍຊິຢູ່ບ້ານແບງ ທາງໄປເມືອງ lao Unicorn ໄດ໋ນີ້ເດ້. ໂອ້ ຝົນຕົກແຮງເລີຍ ໄວ ໄວ ໄວ.
ໄດ້ ເຮັດໄດ້ນະ.
ມັນກໍຖອຍບໍ່ຄັນ?
ຈ້າ ຈ້າ ຕ້ອງຖອຍ ຈ້າ ຈ້າ.
ເອົາຖອຍນະ.
ເຈົ້າໄດ້ໃຫ້ຈຳ ເກີນໃຫ້ຈຳພຸ້ນ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ເຫັນເຮົາ.
Thì cũng như mình thấy thôi.
ไปบ่ได้บ่จัก
ได้ เขาไปได้ขึ้นได้เลย
เขาคือถอย
มีแต่ซ้ำนี่แหละ
Nó cứ là cái gì nó
เขาอยากไปบ่ได้บ่นะ มีแต่ซ้ำนี่แหละทาง
Nhưng mà mình bỏ về sướng rồi mình còn bó lộn xộn thì
ระบบเดียวกันแหละทางไป
Bó lộn xộn không được đâu thì mình bóp gỗ nhỏ thì gỗ nhỏ thôi, nhưng mà
น้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วม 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 น้ำท่วมแต่ละนี่
ໄດ້ດອກຄົນເອກເຂົ້າໄປ.
Thì nó đang bóp thôi.
ເອົາແວ່ນລົງເດີ້
ຝົນຊິປຽກຕິ
ບໍ່ ຮະ ບໍ່ ເວລາເອົາລົງໜ້ອຍໜຶ່ງ.
Thì đang mới tới cái này, cái gỗ hôm qua đây, cái gỗ hôm qua nó cũng không ấy được, không cân cho em gọi cho nốt thôi, nốt này không cân rồi bó lộn xộn với nhau không biết tính thế nào luôn. Nhưng mà gỗ của mình là 22 khúc, còn lại là gỗ họ hết.
ຖືອອກມາໄດ້ບໍ່?
Của sụp máy đấy, của thằng đen đen đấy. Hôm bữa em đi coi đi ấy rồi em cũng buộc dây rồi, em buộc dây chặt rồi. Tại vì mình bóp hết gỗ của mình rồi đấy, xong rồi em buộc dây xong rồi đi có họ. ວ້າຍ ທຸກຄົນ ນ້ຳແຮງທີ່ສຸດເລີຍ. ຈັກໜ່ອຍລົງໄປຍ່າງເບິ່ງບໍ່? ຍ່າງຖ່າຍເບິ່ງບໍ່?
ຍ່າງ ຍ່າງ.
ປາໂທ້ ຖ້ວມບ້ານຖ້ວມເຮືອນໝົດແລ້ວເດ້ນີ້. ອາໂຫຼ ໂອ້ ນ້ຳແຮງອີ່ຫຼີ. ເຮັດຈັ່ງໃດບັດນີ້ຊິຂຶ້ນບັດນີ້? ເອົາລົດຟອດເດ້ມາດຶງ. ໂອ້ ນ້ຳເຂົ້າເຮືອນເຂົ້າຊານເຂົາເດ້. ເອົາ ປ່ຽນກັນຄາຢູ່. ເຮັດຈັ່ງໃດບັດນີ້? ບໍ່ຈັກຊິວ່າກັນແລ້ວກູກໍດີ. ກູຢູ່ທ່າແຕງ. ຍັງ ກຳລັງຮອດ ກຳລັງຮອດ ກຳລັງຮອດທ່າແຕງ. ໂອ້ ທຸກຄົນ ຊ່ວງນີ້ຝົນຕົກແຮງອີ່ຫຼີ. ປາໂທ້
ໂອ້ຍ ເສຍດາຍກູ.
ໂອ້ຍ ນີ້ກໍໄດ້ ນີ້ມັນໄດ້ເບິດເລີຍ ໂອ້ຍ. ບອກເລີຍວ່າຝົນນີ້ມາແຮງທີ່ສຸດ. ຕາຍ ຕາຍ ຕາຍໂລດ ດຽວນີ້ຕາຍໂລດ ນ້ຳຊິຖ້ວມແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ຖ້ວມແຮງອີ່ຫຼີລໍ. ຊາວບ້ານຊາວຊ່ອງເຮັດໃຈຢູ່ບາດນີ້. ໂຕນີ້ຫ້ອງການເດ້ນີ້. ໂອ້ ໂອ້ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ທີ່ບ້ານແບງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຖືວ່ານ້ຳນີ້ມັນໄຫຼມາຈາກອັນນັ້ນພຸ້ນເດ້ນີ້ ຈາກອີ່ຫຍັງເວີຍ ທ່າແຕງ. ພໍ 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 ໄຫຼມາແຕ່ທ່າແຕງເວີຍທຸກຄົນເອີຍ.
วิทย์แล้ววิทย์แล้วไปรถ โอ้คือบางอย่างเนี่ยเนาะเฮาว่าสิไปเอาเครื่องเฮาแต่ว่าไปเอาบ่ได้ต้องได้กลับคืนนี่ไม่ซักเว้ย นี่นะนี่ จอดก่อนนี่เบิ่งไม้ซักไงนี่เขาบ่ขายบ่นี่ ฝึกที่ผู้ไม้ซักขนาดบ่ใหญ่บ่ใหญ่ โอ้ทุกคนนี่ไม้ซักเขารอหาจนเมื่อย <laughs> เออคักคักคัก
ส่วนเสียงกัน
โอ้รถตอนนี้ก็จอดเป็นแถวอยู่เนาะ ตอนนี้ยังแต่รถเฮือบ่ทันมาเด้อทุกคนเด้อบ่ฮู้ว่าเพิ่นแจ้งแล้วหรือบ่ โอ้ แต่ว่าทางเบื้องเทิงนี่บ่ท่วมแห้งแต่ว่าเบื้องนั้นท่วมแห้งเลยน้ำโคตรแห้งเลยป้านนี้รถเขายังไปเสยทุกคนแบบบุมาเลยนะ หากรถมันก็นักเติบไปดอกต้นสองต้นหมดแล้วเนาะ มันจึงมาได้ โอ้ใส่ต้นเด็กหน่อยพุ่นเด้ไปละหั่นย่างเขายอกแก่ๆไปแล้วเด้
อ้าวบอกว่าถือมาให้ที่อันนั้นน่ะ
บุยเบอร์โทรเด้นี่
ถือไปได้สิ
ให้ผู้สาวเปียกวะ เปียกวะ โอ้ตายเปียกเบิดเลยเด้ โอ้เด็กหน่อยกำลังย้ายเฮือนทุกคน ถือว่าเก็บเครื่องเก็บของออกเบิดเลยนี่ เอา ฝนก็แห้งก็นำลงคู่มือคู่มือทุกคนเอ้ยนับมือนับแห้งผู้เบิ่งตีมิดฝน เพื่อนชาวบ้านที่มีหยังเนี่ยนี่
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
สิบหายสารวันเด้อทุกคนเด้อสารวันเด้อ อ๋อ
ประมาณ2 กิโลเมตร
นี
หาสิ่งห้อง่สิไปใช้
เท้าซิ่งเท้าซิ่ง อ้ายน้ำเริ่มขึ้นมาเด้นี่ เอาแห้งตกลงมาทุกคนเลย มีแต่ทารุณน้ำกันแหละว่ามันจะเป็นอะไร จะได้กระถ่วมแน่นอนตามข่าวพระเจ้าคิด บ่เรือแน่นอนได้ถ่วมแน่นอนหนังนะ โอ้ถ่วมเบิดเลยเด้นี่
อ้าวบกอยู่นี่บกเลยเมื่อกี้
เอ้ารถฮอนไดเป็นยังไงนะไปถีบยังรถหันโอ้
ข้า
รถได้ค่าเด้ขึ้นบ่ได้คือบ่รถมาดึงเฮ้ย โอ้ ตายตายรถได้ขึ้นบ่ได้สิได้รถเด้ทุกคนเลย หัวซักลงหลุมอยู่เด้รถใด โอ้แห่งกระนำลงแห้งทุกคนเลยโอ้ ตอนนี้ชาวบ้านก็กำลังพากันแบบว่าย้ายเครื่องย้ายของออกมาเนาะ ย้ายเครื่องย้ายของออกจากบ้านบ่ว่าสิเป็นรถหรือว่ายานพาหนะหยังต่างๆแหละเครื่องใช้ของสอย เขากำลังย้ายออกมา คันบ่ย้ายนี่ แม่นย้ายบ่ทันแน่นอน ผู้ใดเฮือนสูงก็แม่นว่าเอาขึ้นไปชั้น2ชั้น3เนาะ
อืม
เด้นี่อยู่นี่เอาผ้ายางตันเบิดกระสอบเป็นทรายตันเบิดเลย โอ้ ฝนแห้งฝนแห้งทุกคน